อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในเทศกาลที่โดดเด่นแล้วก็เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกเลยด้วยประเพณีการสาดน้ำที่สนุกสนานแล้วก็บรรยากาศแห่งความสุขทำให้ทุกปีมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาไทยเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ครับแต่ด้วยวัฒนธรรมหรือประเพณีต่างๆที่แตกต่างกันของคนไทยกับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับก็เลยทำให้การเล่นสงกรานต์ของชาวต่างชาติหลายครั้งอาจจะมีอะไรเลยเถิดไปบ้างครับบางคนก็ไปฉีดน้ำใส่คนที่อยู่ในห้างบ้างหรือบางคนก็ไปสาดน้ำใส่คนที่เขากำลังจะไปทำงานก็มีนะครับก็เลยมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งครับชื่อคุณแคลซึ่งเขามาเล่นสงกรานต์บ้านเราเนี่ยหลายครั้งละออกมาทำคลิปคู่มือการเที่ยวสงกรานต์ไทยที่ถูกต้องให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติครับโดยเขาเขียนเป็นข้อๆไว้ถึงสิบแปดข้อด้วยกันวันนี้ผมเลยนำมาแปลเป็นภาษาไทยแล้วเอามาฝากกันครับเรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลยนะครับซึ่งคุณแคลบอกว่ากฎข้อแรกและสำคัญที่สุดของสงกรานต์คุณต้องยอมรับว่าคุณจะเปียกโชกทุกที่ทุกเวลาในช่วงเทศกาลสามวันนี้การใช้น้ำในสงกรานต์เริ่มต้นจากประเพณีทางพุทธศาสนาโดยเดิมเป็นเพียงการพรมน้ำเบาๆเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างแต่เมื่อเวลาผ่านไปประเพณีนี้ได้พัฒนาเป็นสงครามน้ำทั่วประเทศเมื่อคุณก้าวออกจากบ้านหรือคอนโดถือว่าคุณเข้าสู่เกมแล้วหากออกไปข้างนอกในช่วงสงกรานต์คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธหรือไม่พอใจไม่ว่าคุณจะโดนสาดน้ำมากแค่ไหนดังนั้นเก็บของมีค่าไว้ที่บ้านและแต่งตัวให้เหมาะสมเพราะคุณจะเปียกอย่างแน่นอนกฎข้อที่สองคุณไม่ควรฉีดน้ำใส่คนที่อยู่ในร่มเว้นแต่จะเป็นสถานที่ที่กำหนดไว้สำหรับเล่นน้ำโดยเฉพาะซึ่งรวมถึงห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น และบาร์หลายแห่งแต่ที่อื่นแทบทุกที่สามารถเล่นน้ำได้อย่างอิสระคุณจะเห็นกลุ่มคนตั้งจุดสาดน้ำตามหัวมุมถนนพร้อมปืนฉีดน้ำแรงดันสูงหรือแม้แต่สายยางรดน้ำต้นไม้และยังมีกลุ่มคนที่ขนกันมาเต็มรถตุ๊กๆหรือรถกระบะคอยสาดน้ำใส่คนอื่นที่เดินผ่านไปผ่านมาคุณจะพบกับความโกลาหลอย่างแท้จริงกฎข้อที่สามเป็นกฎด้านความปลอดภัยที่สำคัญมากคืออย่าสาดน้ำใส่คนขี่มอเตอร์ไซค์หรือตุ๊กๆเพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้และในเมื่อพูดถึงมอเตอร์ไซค์แล้วคุณควรหลีกเลี่ยงการใช้ยานพาหนะประเภทนี้โดยสิ้นเชิงในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะช่วงสงกรานต์เป็นหนึ่งในช่วงที่อันตรายที่สุดบนท้องถนนของประเทศไทยซึ่งแต่เดิมก็เป็นถนนที่ค่อนข้างอันตรายมากที่สุดในโลกอยู่แล้วอุบัติเหตุร้ายแรงส่วนใหญ่มักเกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์ดังนั้นวางแผนการเดินทางให้ดีโดยเลือกการเดินเท้าใช้ขนส่งสาธารณะหรือเรียกแกร็บโบ๊ทหรือแท็กซี่ทั่วไปก็ได้ข้อที่สี่อย่าฉีดน้ำใส่พระสงฆ์พระสงฆ์เป็นที่เคารพนับถืออย่างสูงในประเทศไทยและสงกรานต์ก็เป็นเทศกาลที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างมากดังนั้นควรให้ความเคารพต่อพระสงฆ์เสมอ ข้อที่ ห้า เรื่องปืนฉีดน้ำ ถ้าคุณจะเข้าร่วมสงคราม แน่นอนว่าคุณต้องมีอาวุธซะก่อน และคุณจะมีตัวเลือกให้เลือกมากมาย คุณสามารถหาปืนฉีดน้ำราคาถูกได้ตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ เช่น บิ๊กซี และโลตัส ซึ่งสามารถหาปืนคุณภาพดีได้ในราคาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นอกจากนี้ร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น และพ่อค้าแม่ค้าตามท้องถนนที่ตั้งขาย ตลอดเทศกาลก็มีให้เลือกเช่นกัน แต่ราคาจะสูงกว่านิดหน่อยเพื่อความสะดวกในการซื้อ และคุณยังต้องเลือกประเภทของปืนฉีดน้ำที่เหมาะสมกับคุณด้วย อาจจะมีคนที่อยากซื้อหรือสั่งปืนแรงดันสูง แต่ต้องจำไว้ว่าปืนประเภทนี้ถูกห้ามใช้และตำรวจอาจยึดได้ ส่วนตัวแล้วผมชอบปืนแรงดันต่ำมากกว่า เพราะทำให้สามารถเดินเล่นไปรอบๆ และเล็งยิงเป้าหมายได้โดยไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆ ถ้าคุณใช้ปืนแรงดันสูง น้ำในถังจะหมดเร็วมาก และคุณอาจจะต้องเสียเวลาส่วนใหญ่อยู่ที่จุดเติมน้ำ แต่ถ้าคุณวางแผนที่จะตั้งฐานใกล้จุดเติมน้ำ การใช้ปืนแรงดันสูงก็เป็นทางเลือกที่สนุก เพราะคุณสามารถสาดน้ำใส่คู่ต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่อง โดยปืนประเภทนี้มักจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาท ข้อที่ หก จุดเติมน้ำ ในพื้นที่หลักที่มีการเล่นน้ำ คุณไม่ต้องเดินไปไกลๆ ถึงจะเจอจุดเติมน้ำ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นถังน้ำขนาดใหญ่ที่มีสายยางต่อเข้าไป และปกติค่าบริการเติมน้ำจะอยู่ที่ สิบ บาทต่อครั้ง แต่ในบางพื้นที่ก็มีจุดเติมน้ำฟรีให้เช่นกัน ข้อที่ เจ็ด ปกป้องของมีค่าของคุณ คุณต้องเตรียมตัวมากกว่าปืนฉีดน้ำก่อนออกจากบ้าน โดยคุณต้องปกป้องของมีค่าของคุณด้วย อย่าลืมซื้อซองกันน้ำ โดยส่วนตัวแล้วผมมักจะซื้ออย่างน้อยสองซอง แยกเก็บโทรศัพท์ไว้ซองหนึ่ง และเก็บเงินกับกุญแจไว้อีกซองหนึ่ง วิธีนี้ช่วยให้ผมหยิบของใช้ได้ง่ายดาย โดยไม่ต้องเสียเวลาค้นหา ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะคุณอาจจะโดนสาดน้ำได้ทุกเมื่อ นอกจากนี้การมีซองสำรองยังช่วยให้คุณมีตัวเลือกในกรณีที่ซองหนึ่งเสียหาย อีกเรื่องหนึ่งถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยโดนมาก่อน แต่การล้วงกระเป๋าอาจเกิดขึ้นในเทศกาลที่มีคนพลุกพล่าน ผมแนะนำให้คุณเก็บซองกันน้ำไว้ด้านหน้า และถ้าเป็นไปได้ควรซ่อนไว้ใต้เสื้อผ้าเพื่อความปลอดภัย ข้อที่ แปด เรื่องของเสื้อผ้า นักท่องเที่ยวมักจะใส่เสื้อกล้าม แต่คุณจะสังเกตได้อย่างรวดเร็วว่าคนไทยนิยมใส่เสื้อลายดอกสีสันสดใส นี่เป็นชุดประจำเทศกาลสงกรานต์ของไทย ดังนั้นถ้าคุณอยากกลมกลืนกับบรรยากาศ คุณสามารถซื้อเสื้อลายดอกมาใส่ได้ ซึ่งมีขายอยู่ทั่วทุกที่ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกใส่อะไร ก็ควรเป็นเสื้อผ้าเนื้อบางและแห้งเร็ว เพราะว่าเดือนเมษาเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดของปีในประเทศไทย อุณหภูมิมักจะสูงขึ้นถึง สี่สิบ องศา และนั่นหมายความว่าแม้คุณจะเปียกโชกไปทั้งตัว คุณก็จะแห้งได้ภายใน ยี่ สิบถึงสามสิบ นาที ถ้าคุณใส่เสื้อผ้าที่เบาบาง ข้อที่ เก้า เรื่องอากาศร้อนๆ เนื่องจากอากาศร้อนมาก คุณควรระมัดระวังอย่าใช้เวลาอยู่กลางแดดและความร้อนนานเกินไป การสาดน้ำสามารถทำให้คุณไม่ทันสังเกตอาการของภาวะขาดน้ำหรือร่างกายร้อนเกินไปได้ นักท่องเที่ยวจำนวนมากมักจะเป็นลมแดดหรือฮีทสโตรกในช่วงนี้ของปีในประเทศไทย ดังนั้นควรพักเป็นระยะระยะ ผ่อนคลายและดื่มน้ำให้มากๆ และอย่าลืมทาครีมกันแดด เพราะแดดในเดือนเมษาที่ประเทศไทยร้อนแรงเป็นพิเศษ ข้อที่ สิบ ความหนาว ในทางตรงข้ามคุณอาจจะพบว่าตัวเองกำลังหนาวสั่นได้เช่นกัน โดยเฉพาะหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน นั่นเป็นเพราะผู้เล่นน้ำหลายคนมักใช้น้ำเย็นจัดเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นเข้าไปอีก คุณจะเห็นจุดเติมน้ำหลายแห่งที่มีน้ำแข็งก้อนใหญ่ลอยอยู่กลางถัง และผู้คนมักจะยืนล้อมรอบกัน พร้อมสาดน้ำเย็นเฉียบ ใส่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาโดยไม่ทันตั้งตัว ถ้าคุณโดนไปสัก สองสาม ถัง โดยเฉพาะตอนเย็นๆ คุณจะต้องหนาวสั่นไปทั้งตัวแน่นอน ข้อที่ สิบเอ็ด เรื่องของแป้ง น้ำเย็นเฉียบไม่ใช่สิ่งเดียวที่คุณต้องระวัง คุณอาจจะได้เจอกับแป้งหอมสีขาวที่มักจะถูกทาหน้าด้วยเช่นกัน ถ้าคุณเห็นว่ากำลังจะโดน ทางที่ดีที่สุดคือวิ่งหนีไปในทิศตรงกันข้าม เพราะแป้งเหล่านั้นสามารถทำให้คุณแสบตาและรู้สึกไม่สบายตัวได้ ถ้าคุณโดนเข้าไป และถ้าคุณโดนเข้าไปให้หลับตาแล้วรีบล้างหน้าโดยเร็วที่สุด แต่ถ้าคุณเดินเข้าไปในกลุ่มที่กำลังปะแป้ง คุณต้องทำใจยอมรับมัน เพราะนี่คือส่วนหนึ่งของประเพณีสงกรานต์เช่นกัน คนไทยส่วนใหญ่จะทาเบาๆบนแก้ม ซึ่งสามารถล้างออกได้ง่าย และถ้าแป้งเข้าตาก็ไม่ต้องกังวลมากนัก มันอาจจะแสบอยู่สักพักหนึ่ง ก็แค่ล้างออกแล้วตาคุณจะกลับมาเป็นปกติ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมมาหลายครั้งแล้ว ข้อที่ สิบสอง การเผลอกลืนน้ำเข้าไป แม้ว่าน้ำสกปรกจะถูกห้ามโดยทางการไทย และควรเป็นน้ำที่มาจากก๊อกโดยตรง แต่ก็ไม่มีทางตรวจสอบได้อย่างแท้จริง และถึงอย่างนั้นโดยปกติคุณก็ควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำจากก๊อกในประเทศไทยอยู่แล้ว เรื่องนี้อาจเป็นปัญหาถ้าคุณวางแผนที่จะดื่มอะไรระหว่างเล่นน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดื่มเบียร์ เพราะหยดน้ำจะกระเด็นเข้าไปในแก้วของคุณได้อย่างง่ายมาก โดยส่วนตัวแล้วผมไม่เคยมีปัญหากับกระเพาะอาหารในช่วงสงกรานต์เลย ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่สุด แต่ก็ควรระวังไว้ ข้อที่ สิบสาม การฉีดน้ำเข้าหูและตา การโดนฉีดน้ำเข้าหูและตาสร้างปัญหาได้มากกว่าการกลืนน้ำโดยบังเอิญซะอีก ผมเคยเป็นหูอักเสบมาแล้วสองครั้งในช่วงสงกรานต์ และตาติดเชื้อก็เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยเช่นกัน คุณจะพบว่าแว่นตาป้องกันน้ำและที่อุดหูมีขายอยู่ทั่วไปตามร้านค้าและแผงลอย ในมารยาทของการเล่นน้ำควรหลีกเลี่ยงการฉีดใส่ตา ศีรษะและหูของผู้อื่น โดยเฉพาะปืนฉีดน้ำแรงดันสูง เพราะสามารถทำให้เกิดอาการบาดเจ็บรุนแรงได้ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมปืนฉีดน้ำประเภทนี้ถึงถูกห้ามใช้ ข้อที่ สิบสี่ การอวยพรวันสงกรานต์ และเนื่องจากนี้เป็นวันหยุดปีใหม่ของไทย อย่าลืมอวยพรปีใหม่ให้กับคนไทยด้วย คุณสามารถพูดคำว่าสวัสดีปีใหม่ เพราะคนไทยเองก็ให้ความสำคัญกับการเฉลิมฉลองปีใหม่สากลอย่างเต็มที่ ดังนั้นเราควรตอบแทนน้ำใจของพวกเขาเช่นกัน ข้อที่ สิบห้า หยุดพักบ้างก็ได้ อย่าลืมว่าสงกรานต์ไม่เหมือนกับปีใหม่สากล สงกรานต์มีวันเฉลิมฉลองถึง สาม วัน สาม คืน ผมยังจำสงกรานต์ครั้งแรกของผมในไทยได้เลย ผมจัดเต็มตลอด สาม วัน สาม คืน และพอจบงานผมเหนื่อยหมดแรงจนต้องนอนพักเกือบสัปดาห์ แต่ถ้าคุณมีพลังเหลือคุณสามารถไปที่พัทยาได้ เพราะที่นั่นฉลองสงกรานต์ยาวนานถึงหนึ่งสัปดาห์ ถ้าคุณไหวรับรองว่าคุณจะสนุกสุดเหวี่ยงแน่นอน ข้อที่ สิบหก เลือกสถานที่ให้ดี ถ้าคุณวางแผนฉลองสงกรานต์บนเกาะ หรือในเมืองเล็กๆของไทย เช่นภูเก็ต เชียงใหม่ หรือพัทยา การเล่นน้ำจะกระจุกตัวอยู่ในย่านท่องเที่ยวและย่านบันเทิงหลัก เช่นถนนบางลาในภูเก็ต ประตูท่าแพในเชียงใหม่ และถนนคนเดินในพัทยา ข้อที่ สิบเจ็ด พัทยา สงกรานต์ที่พัทยาค่อนข้างเงียบเหงาในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน เพราะคนส่วนใหญ่มักจะแห่กันมาที่พัทยาหลังจากนั้น โดยเฉพาะวันที่ สิบหกถึงสิบแปด เมษายน เพื่อเล่นน้ำและปาร์ตี้กันต่อ และข้อสุดท้ายข้อที่ สิบแปด สงกรานต์ในกรุงเทพ ถ้าคุณวางแผนจะเฉลิมฉลองสงกรานต์ในกรุงเทพ คุณมี ห้า พื้นที่หลักให้เลือก ที่แรกถนนสีลม ถนนสายกว้างที่กลายเป็นถนนคนเดินในช่วงสงกรานต์ และเป็นจุดเล่นน้ำที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ ถ้าคุณมากันเป็นทีม และอยากเล่นน้ำแบบจัดเต็มกับทีมอื่นๆ นี่คือสถานที่ที่เหมาะสมมาก เพราะพื้นที่เปิดกว้างและมีคนเล่นน้ำกันอย่างดุเดือด ที่ที่สอง ถนนข้าวสาร ย่านแบ็คแพคเกอร์ยอดนิยมที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวและคนไทย แม้ว่าถนนข้าวสารจะค่อนข้างแคบ แต่ถนนรอบๆทั้งหมดถูกปิดให้กลายเป็นโซนเล่นน้ำ ทำให้ทั้งย่านกลายเป็นสนามรบขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามควรระวังช่วงกลางคืน เพราะอาจจะมีคนแออัดมากจนเคลื่อนตัวไม่ได้ ผมเคยติดอยู่ในฝูงชนที่แน่นจนขยับไม่ได้เกือบ สามสิบ นาที และใช้เวลาเกือบชั่วโมงหนึ่งกว่าจะเดินออกจากพื้นที่มาได้เพียง ห้าสิบ เมตร ที่ที่สาม ย่านสยาม ศูนย์กลางการค้าและช้อปปิ้งของกรุงเทพ ที่นี่เป็นพื้นที่เปิดและเป็นมิตรกับครอบครัว บริเวณลานด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ มีโซนเล่นน้ำที่จัดไว้โดยเฉพาะ ที่ที่สี่ สุขุมวิท ย่านใจกลางเมืองที่มีบรรยากาศการเล่นน้ำที่ผ่อนคลายมากขึ้น จุดที่มีการเล่นน้ำเยอะที่สุดคือย่านโซนบาร์กลางคืน เช่นซอยคาวบอย ซอยนานา นอกจากนี้ยังมีซอยเล็กๆ รอบๆย่านสุขุมวิทก็มีจุดเล่นน้ำกระจายอยู่ทั่วไป ทำให้ที่นี่เป็นแห่งหนึ่งในพื้นที่ที่ผมชอบเดินเล่นมากที่สุด และที่สุดท้ายก็คือ อาร์ ซี เอ ย่านไนท์คลับที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพ ที่นี่มีงาน อี ดี เอ็ม สงกรานต์ขนาดใหญ่ ถ้าคุณชอบปาร์ตี้ คุณอาจสนใจเข้าร่วม เอส ทเวนตี้ Festival เทศกาลดนตรีที่ดึงดูดดีเจระดับโลกมาร่วมแสดง ซึ่งถือเป็นจุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์แบบสำหรับสายคลับและก็สายแดนซ์ถ้าคุณวางแผนจะออกไปปาร์ตี้หนักที่ อาร์ ซี เอ หรือถนนข้าวสารตอนกลางคืน ผมขอแนะนำให้คุณพักผ่อนให้มากขึ้นในช่วงกลางวัน เพราะสถานที่เหล่านั้นเต็มไปด้วยผู้คนอย่างแน่นหนา และคุณจะแปลกใจว่าพลังของคุณจะหมดไปเร็วแค่ไหน ถ้าคุณใช้เวลาทั้งวันกับการเล่นน้ำ ผมเคยทำพลาดมาแล้ว แล้วต้องมานั่งเสียใจทีหลัง แต่ความพิเศษของสงกรานต์ก็คือคุณมีเวลาทั้งหมด สาม วันเต็มคุณสามารถแบ่งเวลาให้เหมาะสม เลือกสถานที่ที่แตกต่างกัน สนุกกับกิจกรรมทั้งกลางวันและกลางคืน และประสบการณ์ใหม่ได้ทุกวัน ส่วนตัวแล้วผมไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเฉลิมฉลองปีใหม่สากลได้ถูกต้องเลย มันมีความกดดันสูงมาก เพราะต้องทำให้คืนส่งท้ายปีเก่าครั้งเดียวนั้นออกมาสมบูรณ์แบบ แต่สงกรานต์แตกต่างกันออกไป เพราะไม่ว่าคุณจะทำยังไง อย่างน้อยก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่ออกมาสมบูรณ์แบบและผมคิดว่าประเทศไทยทำถูกแล้วที่ให้เวลา สาม วันสำหรับปีใหม่ มันฟังดูสมเหตุสมผลมากกว่า และนี่ก็คือสิ่งที่คุณแคลบอกไว้ในคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับคู่มือเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ สิบแปด ข้อฉบับชาวต่างชาติอันนี้ ทีนี้เราลองมาฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันบ้างนะครับ ว่าพวกเขาว่ายังไงกันบ้าง โดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าอดใจรอไม่ไหวแล้วสำหรับสงกรานต์ครั้งแรกของฉันคอมเมนต์ถัดมานะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์และสวัสดีปีใหม่ ขอให้คุณมีปีที่ยอดเยี่ยมและรุ่งเรือง คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าถนนสันโค้งน้อยในเชียงราย เป็นสถานที่เล่นสงกรานต์ที่ดีที่สุด แบบเงียบๆปลอดภัยและเป็นมิตร มีน้ำเยอะและราคาก็ถูกด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าเป็นวิดีโอที่มีประโยชน์มากสำหรับคนที่อยากเที่ยวสงกรานต์เป็นครั้งแรก คอมเมนต์ถัดมาครับ อยากสัมผัสเทศกาลสงกรานต์จังเลย อยากไปเที่ยวให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตคอมเมนต์ถัดมาครับ ประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม รอคุณอยู่ในเทศกาลสงกรานต์ที่ประเทศไทย ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศแห่งความสนุกสนานและการสาดน้ำสุดมัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าทริปแรกของฉันในปี สองพันเจ็ด ฉันไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลย แล้วบังเอิญมาอยู่ที่สมุยช่วงสงกรานต์ เลยไม่รู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ต้องไปถามพนักงานโรงแรม เพราะในอังกฤษถ้าใครฉีดน้ำใส่กัน เรื่องนี้มันจะกลายเป็นเรื่องบานปลายภายใน สามสิบ วินาที คอมเมนต์ถัดมานะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ถนนข้าวสาร ฉันเห็นชาวต่างชาติ หก คน แต่งชุดทหารเป็นกลุ่มนักผจญภัย พวกเขาดูเท่และดุดันมาก แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับคนไทย เพราะพวกเขากลายเป็นเป้าหมายที่ถูกตามล่าได้ง่าย และดูเหมือนพวกเขาจะสนุกกับการถูกล่าจริงๆ ขอให้ทุกคนสนุกกับเทศกาลสงกรานต์ และเตรียมตัวรับมือกับสงครามน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาครับ วิธีที่ดีที่สุดสำหรับชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็คือ หนีข้ามพรมแดนไปลาวหรือกัมพูชาสักอาทิตย์หนึ่ง แต่สำหรับนักท่องเที่ยวให้ใส่เสื้อผ้าราคาถูก ยิ้มเข้าไว้ ดื่มให้เต็มที่ อย่าซีเรียส และอย่าเช่ามอเตอร์ไซค์ สนุกกับชีวิต เพราะคุณมีโอกาสแค่ครั้งเดียว คอมเมนต์ถัดมานะครับ เคล็ดลับสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นสงกรานต์ก็คือหนีออกนอกประเทศสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ฮ่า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  คอมเมนต์ถัดมานะครับ เมืองไหนที่คุณคิดว่าทันสมัยมากกว่ากัน กรุงเทพหรือโตรอนโต เมืองไหนมีตึกสูงและห้างขนาดใหญ่มากกว่ากัน จากคำถามนี้นะครับ คุณแคลก็เข้ามาตอบว่า ฉันคิดว่ากรุงเทพมีห้างสรรพสินค้าทันสมัย คอนโดหรู และระบบขนส่งมวลชนที่ดีกว่า แม้ว่าโตรอนโตจะมีความเท่าเทียมกันมากกว่า เพราะอาคารและที่อยู่อาศัยต้องเป็นไปตามกฎระเบียบที่เข้มงวด และไม่มีสลัม แต่ตอนนี้พวกเขาก็มีเมืองเต็นท์สำหรับคนไร้บ้านแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า ฉันหวังว่าคุณจะบอกเราได้ ว่าจะเฉลิมฉลองเทศกาลนี้อย่างจริงจังในฐานะชาวพุทธได้อย่างไร ฉันเป็นชาวพุทธตะวันตก และหวังว่าจะได้เห็นกิจกรรมทางศาสนาอย่างใกล้ชิด เช่นการสรงน้ำพระ ตามแนวทางพระพุทธศาสนาทิเบต ซึ่งฉันไม่รู้เลยว่าจะไปวัดไหน ไปได้หรือไม่ และพิธีจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าสำหรับนักท่องเที่ยวสูงวัยที่ไหนในกรุงเทพที่สามารถหลีกเลี่ยงการเล่นน้ำได้บ้าง จากคอมเมนต์นี้ครับคุณแคลก็เข้ามาตอบว่า ส่วนใหญ่แล้วพื้นที่ที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวจะค่อนข้างสงบ แค่ระวังคนที่ยืนตามมุมถนนพร้อมสายยางและถังน้ำก็พอ ผมอยู่แถวพระรามเก้าและสามารถเดินไปไหนมาไหนได้โดยไม่เปียกเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ถ้าผมใส่ชุดกันฝนจะถือว่าโกงไหม มันคงเหมือนเสื้อเกราะกันกระสุนสำหรับปืนฉีดน้ำ คอมเมนต์ถัดมาครับ กฎข้อที่หนึ่งของผมก็คือหลีกเลี่ยงพัทยาในช่วงสงกรานต์โดยเด็ดขาด เพราะมันโกลาหลและควบคุมไม่ได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ พูดตามตรงผมไม่ใช่แฟนตัวยงของเทศกาลสงกรานต์เลย ฮ่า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  ปีที่แล้วผมแอบอยู่ในโรงแรมฟัวทูน่าแล้วก็ดูความบ้าคลั่งจากแมคโดนัลล์ที่คุณถ่ายมา ตรงต้นซอยสุขุมวิทห้า ปีนี้ผมวางแผนจะออกจากประเทศไทยช่วงสงกรานต์เลยล่ะ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นคอมเมนต์จากคนไทยนะครับ บอกว่าเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทย แต่ละพื้นที่มักจะมีช่วงเวลาจัดงานที่ไม่เหมือนกัน นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถวางแผนเที่ยวได้เกือบตลอดทั้งเดือน หวังว่าทุกคนจะได้พบปะและสนุกกับเทศกาลสงกรานต์นี้ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่พูดถึงเทศกาลสงกรานต์บ้านเราครับ ใครดูแล้วมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ รบกวนกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ